สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องอาจารย์หน่อย Nitcha Horo Channel ช่องแม่หมอสายดาร์กนะคะ สวัสดีอาจารย์หน่อยจะมาทำแผน random นะคะ ในหัวข้อที่ว่าท่ามกลางความเงียบค่ะ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ในทุกสถานะนะคะ อาจจะเป็นคนคุยหรือว่าครอบครัวที่ไม่ได้คุยกันไม่ได้คบกัน มีปัญหาผิดใจกันในเรื่องของคำพูดหรือการกระทำใดๆที่ไม่ถูกใจนะคะ อยู่ในช่วงสถานะ no contact กันนั่นเองนะคะ อยากจะทำเพื่อที่จะช่วยให้ทุกคนได้เยียวยาความรู้สึกกันนะคะ ก็การอ่านไพ่ของอาจารย์หน่อยนะคะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับพลังงานของใครที่มาชมกับอาจารย์หน่อยวันนี้ หรือใครคนนั้นของคุณนะคะ อาจจะตรงกับลัคนาราศีใดดังต่อไปนี้ค่ะ คนที่เกิดวันที่ 4 14 24 นะคะชาวธาตุน้ำค่ะกรกฎมีนพิจิกนะคะ คนที่เกิดวันที่ 6 16 26 นะคะ ธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนู นะคะ The Magician ค่ะ คนที่มีความสามารถนะคะ เก่งในเรื่องของความหลากหลายนะคะ มีไพ่ The Sun นะคะ แล้วก็มีไพ่ Seven of Wands นะคะ เป็นคนที่เกิดวันที่ 7 17 27 ค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ คือณตอนนี้นะคะ ต่างคนก็ต่างไม่นิ่งไม่ไหวติงนะคะ ไม่สนใจกับใครทั้งสิ้นนะคะ ตอนนี้คุณกับเขานะคะ ไม่ว่าใครจะเข้ามาใน อารมณ์หรือว่าเข้ามาติดต่อเนี่ย คุณไม่อยากจะรับความสัมพันธ์อะไรกับใครเลยนะคะ แล้วก็ต่างคนก็ต่างเอาเวลาไปคิดถึงเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็ภารกิจส่วนตัว นะคะ ทั้งคุณและเขาก็ต่างเป็นคนที่เป็นมีอีโก้นะคะ มีความรู้สึกว่าตัวเองก็ไม่ได้ผิดอะไร แล้วก็ไม่ได้ทะเลาะอะไร อยู่ดีๆก็เงียบหายกันไปโดยที่ไม่ได้สนใจอะไรกันแล้วนะคะ มีไพ่เดอะซันนะคะ ก็แสดงออกด้วยความเป็นความเริงร่า มีความสุข นะคะ ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะคะ คนที่คุณคุยคุณคบอยู่นะคะ อาจจะมีความช่องว่างระหว่างวัยนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนั่นเองนะคะ ค่ะ ใครที่ตรงกับอาจารย์หน่อยอ่านเบื้องต้นนะคะ พลังงานก็ไปต่อนะคะ คนที่ไม่ตรงก็ฟังเรื่องก่อนนะคะ เพราะเรื่องตรงก็ อาจจะเป็นเรื่องของคุณด้วยก็ได้นะคะ ค่ะ เรามาดูไพ่ออราเคิลกันต่อค่ะ ในระหว่างตอนนี้นะคะ เขาทำอะไรอยู่ เขาคิดอะไรอยู่กับคุณคะ ใครคนนั้นที่ไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ได้คุยกันช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ คือตอนนี้นะคะ เขาก็มีความรู้สึกที่ ร้อนรุ่มกลุ้มใจนะคะ ไม่ค่อยสบายใจนะคะ ตอนนี้เขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพก็เป็นไปได้นะคะ เรื่องของความดันนะคะ เป็นคนอารมณ์ร้อนด้วยนะคะ มองภายนอกเป็นคนเยือกเย็นนะคะ แต่ข้างในเนี่ยคุกรุ่นไม่พอใจนะคะ โกรธ ว่าทำไมถึงแบบเงียบหายไปทำไมไม่คุยกัน ทั้งที่ก็ตกลง ในบางเรื่องก็เหมือนกับว่าคุยกันแล้วนะคะ บางเรื่องแต่ก็ เหมือนกับทำไม่ได้อย่างที่ได้ตกลงกันไว้นะคะ แล้วก็ตัวเขาเองก็มองว่า มันมีบางอย่างซ่อนอยู่ คุณมีบางอย่างซ่อนอยู่หรือเปล่า หรือตัวคุณเองอาจจะไม่ไว้วางใจเขา ว่าเขามีใครซ่อนอยู่ไหมคุณรู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันไม่ได้เปิดเผยหรือว่าเขาไม่ได้บอกอะไรความข้อเท็จจริงที่คุณอยากจะรู้นั่นเองนะคะแล้วก็คุณก็มองว่า ต่างคนต่างส่องต่างรอคอยซึ่งกันและกันแต่ว่าจะไม่ทำอะไรกันนั่นเองนะคะเขาคิดอะไรคะใครคนนั้นของคุณ เขากำลังคิดอะไรอยู่ นะคะคุณดูเป็นคนที่อายุมากกว่าเขานะคะอาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของ วัยความคิดทัศนคตินะคะแล้วก็ลักษณะของสถานะทางสังคมนะคะ คือตอนนี้เขามองว่า คุณเองเนี่ย ถ้าอยากจะรู้อะไรจากเขาคุณควรจะถามเขา นะคะเขาอยากให้คุณถามเขาเขาก็พร้อมที่จะตอบคุณตอนนี้ก็คือมีการส่องแอบมองแอบส่องกันอยู่ นะคะในทางโซเชียลดูเฟซดูอะไรกันอยู่นะคะ เช็คดูแต่ก็ไม่ทำอะไรนะคะแอบส่องแอบมองแล้วก็เนี่ยค่ะเป็นไพ่ส่องต่างคนต่างส่องกันหนักมากเลยส่องตลอดเวลาส่องตลอดทั้งวันเลยนะคะ คือเขาก็รู้สึกว่าเขาทำอะไรผิดพลาดอีกล่ะเขาทำอะไรไม่ถูกใจคุณอีก นะคะ เขารู้สึกแบบนั้นล่ะค่ะ แล้วเขาคิดยังไงอีกคะขออีก3ใบค่ะ อยากรู้ความคิดของเขา ความเงียบเฉยนี่เขาคิดยังไง นะคะตอนนี้เขากลับมองว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้คิดจะไปไหนนะคะเขาคิดว่าเดี๋ยวสักพักคุณก็จะติดต่อกลับเขาไป นะคะเขามองว่ายังไงก็ยังตัดกันไม่ขาดนะคะเขาก็อยากจะรอคุณในเรื่องของความสัมพันธ์รอให้คุณติดต่อไปเขาคิดจะติดต่อกลับมาบ้างไหม ไม่ค่ะ เขาไม่คิดติดต่อกลับไปนะคะเพราะเขาเองเนี่ยไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะสามารถติดต่อกลับมาหาคุณได้อย่างเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะเพราะดูแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณคงจะเบื่อหน่ายกับ ความไม่ชัดเจนของเขานะคะเขาน่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งอยู่ความสัมพันธ์ของเขาอยู่แล้วนะคะหรืออาจจะมีคนคุย อยู่บ้างแล้วซึ่งตัวคุณเองอ่ะก็รู้อยู่แต่ใจนะคะแล้วเขาเองก็ ไม่สามารถที่จะทำอะไรให้มันชัดเจนไปกว่านี้ได้เขารู้ว่าคุณอาจจะเบื่อหน่ายแล้วก็ไม่อยากจะอยู่ในสถานะนี้สักเท่าไหร่นะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่อยากให้คุณเสียคุณไปเพราะว่าคุณก็เป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับชีวิตเขานะคะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองเนี่ยมันจะสามารถพัฒนาไปสู่ความชัดเจนได้หรือไม่ คุณและเขานะคะค่อนข้างที่จะมี เหมือนกับเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันเลยค่ะนะคะเคยมีความผูกพันกันในระดับภพชาติเลยนะคะคุณอาจจะเป็น twin flame กันนะคะมีลักษณะบางเรื่องที่คิดตรงกันนะคะแต่เหมือนกับจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ยังไงก็ไม่ทราบนะคะ ก็ต้องใช้เวลากันอีกสักระยะหนึ่งในการที่จะพิสูจน์เลยนะคะจนกว่าที่เขาจะเคลียร์ในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มันถูกต้อง นะคะทำไมเขาถึงให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้ ทำไมใครคนนั้นก็ถึงให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้ เขารักคุณหรือเปล่า ไพ่ก็ออกมาชัดเจนนะคะ เพราะว่าเขายังให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาอะมีคู่มีคนที่เขาคบอยู่แล้ว นะคะ เขามีคู่มีคนที่เขารู้สึกที่เขาคบอยู่แล้วนะคะ เขารักคุณไหม ใครคนนั้นเขารักคุณหรือเปล่า เขาก็รักคุณนะคะ แต่เขาก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะเนื่องจากว่าความรู้สึกบางเรื่องคือเขาไม่สามารถที่จะสร้างความชัดเจนให้กับคุณได้ นะคะ ด้วยพันธะที่เขามีอยู่ แต่ว่าเขาก็อยากมีคุณต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นความคิดของคนที่ค่อนข้างจะเห็นแก่ตัวนะ ก็อยากจะมีไปเรื่อยๆ เขาไม่ได้คิดอยากจะให้คุณไปจากชีวิตเขานะคะ แล้วก็ถ้าคุณจะไปอ่ะเขาก็ห้ามไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ คุณเองก็ อาจจะตัดสินใจไปจากเขา เพราะพันธนาการตรงเขาตรงนั้นนั่นเอง แต่ยังไงก็ตามนะคะ เขามีความหวังค่ะ อยากจะให้คุณติดต่อกลับไปนะคะ แล้วก็ อยากให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะคะ ประมาณนี้ แล้วอาจารย์ถามหน่อยค่ะว่า หลังจากนี้แล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงต่อไปในเดือนหน้านะคะ ขอดูเลยค่ะ ก่อนที่จะหมดเวลานะคะสำหรับคลิปนี้ ก็ ยังมีควันก่อนค่ะ คุณยังมีความรู้สึกห่วงใยกันอยู่นะคะ ยังมีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันต่อไปนะคะ คุณและเขาเนี่ยต่างตั้งจิตอธิษฐาน ที่จะให้เป็นคู่กัน นะคะ ยังอยากมีกันและกันอยู่ตลอดไปนะคะ แต่เนี่ยเขาเองก็ อาจจะยังไม่ทำอะไรนะคะ แล้วก็ คือมันดูพลังงานที่มันเป็นพลังงานที่ไม่มีความพัฒนาอะไรเลย ไปเรื่อยๆ มีกันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเบื่อหน่ายกันไปเอง แล้วต่างคนต่างไปมีคนใหม่ ซึ่งก็เป็นไปได้ยากค่ะ และนี่คือข้อสรุปสำหรับ คนที่เงียบเฉย พลังงานที่ เราและเขาไม่ได้ติดต่อกันนะคะ ก็จะวังวนอยู่อย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้อาจารย์หน่อยก็อยากแนะนำให้คุณ move on ออกไปพบสิ่งดีๆไปพบเจอคนใหม่นะคะ แล้วก็กลับมารักตัวเองดีกว่านะคะ ดีกว่าอยู่กันแบบคาราคาซังแบบนี้รอกันไปรอกันมาส่องกันไปส่องกันมาแบบนี้ เสียเวลาในการที่คุณจะมีความสุขนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปอาจารย์หน่อยก็กดติดตามนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามอาจารย์หน่อยในช่องอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ ในเพจ ดูดวงบายอาจารย์หน่อยแม่หมอนิชาค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ